สวัสดีครับมือใหม่หัดสร้างวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอภิมหาโปรเจกต์การทำกังหันลมขนาดใหญ่บริเวณด้านหน้าทางเข้าร้านกาแฟฮิมทางคาเฟ่ของผมนะครับซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางตรงจุดนี้ครับเนื่องจากว่าบริเวณทางเข้าของร้านกาแฟของผมมันค่อนข้างที่จะดูโล่งนิดนึงนะครับและอยากผมก็อยากจะทำอะไรสักอย่างมาวางตรงกลางตรงจุดนี้ เพื่อที่เป็นจุดดึงดูดเข้าร้านกาแฟของผมนิดนึงโดยโครงสร้างกังหันลมของผมก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆรูปนี้ก็จะมีฐานด้านล่างกว้างยาวอยู่ที่ 2 เมตรครับ ด้านบนกว้างยาวอยู่ที่ 0.8 เมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 5 เมตรนะครับสำหรับใบพัดก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางวงรอบอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ เหล็กที่ใช้ก็คือถ้าเป็นตัวสีฟ้านี่ก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสีเขียวเข้มนี้ก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสีแดงนี้ก็จะเป็น C-line ครับ ซึ่งผมก็จะนำมาใช้เป็นตัวใบพัดครับ ส่วนรอบนอกนี้ผมก็คงจะใช้สังกะสีเก่ามาปิดเพื่อที่จะลดต้นทุนนะสีชมพูนี้ก็จะเป็นเพลาของใบพัดครับ ส่วนสีเหลืองนี้ก็จะเป็นแบริ่งสำหรับประคองตัวเพลานะครับสำหรับงบประมาณที่ผมตั้งไว้ในครั้งนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,400 บาทนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่อยากให้ทำให้เกินค่านี้ และคอนเซปต์ในครั้งนี้ก็คือจะต้องแข็งแรงหมุนได้แล้วก็ต้องราคาถูกครับ ขั้นตอนแรกที่ต้องมีการทำนั่นก็คือจะต้องมีการเชื่อมโครงสร้างกังหันลมที่เป็นเหล็กขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กบางส่วนที่ผมซื้อมาใช้ในการทำโครงสร้างกังหันลมของผมในครั้งนี้ครับ โดยส่วนมากก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรแล้วก็เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรครับ จุดแรกที่ผมจะต้องทำก่อนก็คือจะเป็นโครงฐานด้านล่างตรงจุดนี้ครับ แล้วก็จะเป็นโครงฐานด้านบนตรงจุดนี้ ซึ่งผมก็จะใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรในการเชื่อมครับ ถัดไปผมก็จะทำการเชื่อมเป็นโครงสูงขึ้นไปลักษณะแบบนี้รอบด้านนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรในการเชื่อมนะครับ
นี่ก็จะเป็นเหล็กที่ใช้ทำโครงฐานด้านล่างของผมครับ ซึ่งผมก็จะใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรผมก็จะใช้ดินสอนะครับมาทำการขีดเส้น 2 ฝั่งฝั่งละ45องศา หลังจากนั้นก็จะใช้หินเจียมาทำการตัดตามเส้นแล้วก็ทำการพับเหล็กให้มันเป็น 90 องศานะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม เนื่องจากว่าผมไม่อยากมีรอยเชื่อมตรงขอบด้านนอกครับ ซึ่งมันดูไม่สวยงามสำหรับโครงฐานด้านบนก็ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ แล้วก็วิธีการทำก็เหมือนกันกับการทำโครงฐานด้านล่าง หลังจากใช้ดินสอทำการ mark เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มตัดเหล็กกันครับ
ใช้หินเจียตัดเหล็กโครงฐานด้านล่างแล้วก็โครงฐานด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ถัดไปผมก็ทำการพับเป็น 90 องศาครับ พับโครงฐานด้านล่างแล้วก็โครงฐานด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ ถัดไปผมก็จะทำการเชื่อมในแต่ละมุมเพื่อให้เป็นโครงสี่เหลี่ยมทำการเชื่อมโครงสร้างด้านล่างแล้วก็โครงสร้างด้านบนกังหันลมของผมเสร็จเรียบร้อยครับ
ในคลิปนี้ผมก็จะทำการเริ่มเชื่อมตัวคอลัมน์โครงสร้างของตัวกังหันนะครับ ก็คือจะมีการเชื่อมจากโครงสร้างด้านบนลงมาที่โครงสร้างด้านล่างทั้ง 4 มุมนะครับ เพื่อให้เป็นคล้ายๆกับรูปทรงพีระมิดนะ โดยตัวคอลัมน์ผมก็ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับจำนวน 4 ท่อนมาทำการตัดให้ได้ท่อนละ 5 เมตร เนื่องจากว่าความสูงของตัวกังหันอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ
ตัดเหล็กคอลัมน์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ความยากก็อยู่ตรงตัดตรงปลายด้านล่างแล้วก็ด้านบนให้เป็นมุมองศาเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะต้องมีการมาเชื่อมยึดกับตัวโครงฐานด้านบนแล้วก็โครงฐานด้านล่างให้สนิทกันนะลำดับถัดไปก็จะเป็นการเชื่อมคอลัมน์โครงกังหันแล้วนะครับ ซึ่งความยากก็จะอยู่ที่ว่ากังหันมันมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ การทำงานก็อาจจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง ผมเลยคิดว่าผมจะมีการนำตัวคอลัมน์เนี่ยมาทำการเชื่อมยึดกับตัวโครงฐานด้านบนก่อนนะครับ ถัดจากนั้นก็ค่อยจะนำมาเชื่อมยึดกับโครงฐานด้านล่าง เชื่อมคอลัมน์โครงกังหันทั้ง 4 จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในเรื่องของการเชื่อมตัวโครงซอยเพื่อใช้สำหรับยึดตัวโครงสร้างของกังหันเนี่ยให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยผมก็จะใช้เหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรเนี่ยครับมาทำการเชื่อมเป็นโครงถักเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงในส่วนของตัวโครงสร้างสำหรับระยะโครงซอยก็จะอยู่ช่องละประมาณ 1.25 เมตรนะครับก็จะมีทั้งหมด 4 ช่อง
ทำการเชื่อมโครงซอยในแนวนอนของกังหันลมของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถัดไปก็จะมีการเชื่อมโครงซอยในแนวตั้งทั้งหมด 4 ด้านนะทำการเชื่อมโครงซอยในแนวตั้งของตัว body กังหันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะออกมาเป็นรูปทรงนี้ก็จะเริ่มเป็นตัวโครงของตัวกังหันขึ้นมาแล้วนะครับ
สำหรับความยากของขั้นตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตัดเหล็กให้เป็นมุม curve องศาพอดีกับตัวเหล็กที่เรามีการเชื่อมไว้แต่แรกนะครับ เนื่องจากว่าโครงสร้างของตัวกังหันเนี่ยมันไม่ใช่แนวตรง และอีกจุดหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าตัวโครงกังหันมันมีขนาดใหญ่นะครับ ผมจำเป็นจะต้องมีการพลิกไปโดยรอบ แล้วก็มีการเชื่อมตรงจุดต่อของตัวโครงซอยเนี่ยไปทุกจุดทุกด้าน ก็เลยต้องเสียเวลาตรงจุดนี้ไปพอสมควรนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการติดตั้งชุดแบริ่งสำหรับหมุนเพลาตัวใบพัดตรงจุดนี้นะ โดยตัวแบริ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะเรียกว่าเป็นแบริ่งตุ๊กตานะครับ ซึ่งผมก็สั่งมาจากออนไลน์ 2 ตัว ก็จะมีขนาด diameter ข้างในตรงรูเนี่ยครับอยู่ที่ 1 นิ้วหรือว่า 25.4 มิลลิเมตรนะโดยการประกอบกับเหล็กเพลาเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเหล็กเพลาขาวกลมนะครับ หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นเหล็กแป๊บกลมลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมนำท่อ PVC มาประกอบให้เห็นภาพดูก่อนนะขั้นตอนการทำผมก็จะนำเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด2คูณ2นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรจำนวน 2 ท่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นเหล็กเก่าที่ผมเหลืออยู่ มาทำการเชื่อมด้านบนเพื่อที่จะใช้เป็นฐานสำหรับยึดตัวแบริ่งตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับ ถัดจากนั้นผมก็จะนำแบริ่งมาทำการ mark แล้วก็เจาะรูยึดเป็นแบริ่งตัวที่ 1 ตรงจุดนี้ครับ แล้วก็แบริ่งตัวที่ 2 ตรงจุดนี้ แล้วก็จะนำเพลาเนี่ยมาทำการประกอบเพื่อใช้เป็นจุดหมุนสำหรับหมุนใบพัดตรงจุดนี้
แต่ปัญหาที่ผมพบเจอก็คือว่าหลังจากที่ผมได้นำเพลาเหล็กแป๊บขนาด 1 นิ้วมาทำการสวมเข้ากับตัวแบริ่งตุ๊กตาขนาด 1 นิ้วที่ผมสั่งมาตรงนี้ครับปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะสวมเข้าได้และผมเองก็ได้มีการนำแบริ่งตุ๊กตาขนาด 1 นิ้ว 2 ตัวนี้ครับไปทำการเทียบกับเพลาเหล็กแป๊บขนาด 1 นิ้วหลายๆ type นะครับก็ปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะสวมเข้าได้เลย ซึ่งผมก็มองว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ตัว
แบริ่งตุ๊กตาตัวนี้นะครับที่ไซส์มันไม่ได้ ผมก็เลยต้องมีการสั่งแบริ่งตุ๊กตาตัวใหม่มานะครับซึ่งก็เป็นขนาด 11/8 นิ้วหรือว่า 1 นิ้ว 1 หุนนะครับก็คือ diameter ด้านในตรงนี้อยู่ที่ 28.5 มิลลิเมตรซึ่งพอมาใส่กับเพลาขนาด 1 นิ้วแล้วมันใส่ได้ก็หลวมนิดหน่อยครับแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าใส่ไม่เข้า ส่วนตัวเก่าที่เป็นแบริ่งตุ๊กตาขนาด 1 นิ้ว ผมก็คงต้องส่งคืนบริษัทนะครับโอเคครับผมก็คงต้องมีการมาเจาะรูแล้วก็ประกอบแบริ่งตุ๊กตาตัวใหม่เข้าไปนะครับทำการเจาะรูขนาด 12 มิลลิเมตรบนคาน support เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็จะใช้ยึดตัวแบริ่งตุ๊กตาตัวนี้โดยใช้สกรูขนาด M12 ในการยึดนะครับวิธีการประกอบแบริ่งตุ๊กตาถ้ามองจากด้านบนผมก็จะมีการหันตัวล็อกเพลาออกทางด้านนอกทั้งสองด้านนะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นเพลาก็จะเห็นว่าตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสำหรับล็อกตัวใบพัดนะครับ
ทำการประกอบแบริ่งที่ใช้สำหรับยึดเพลาหมุนแกนใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในคลิปนี้ผมก็จะทำการเชื่อมตัวโครงหมวกด้านบนของตัวโครงกังหันนะครับก็เนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องมีการมาเชื่อมตัวโครงหมวกด้านบนของตัวโครงกังหันก่อนนะครับก่อนที่จะทำการเชื่อมยึดตัวคาน support ตัวแบริ่งตุ๊กตาที่ใช้สำหรับยึดตัวเพลาหมุนตัวใบพัดรวมไปถึงการประกอบตัวเพลาที่ใช้เป็นแกนสำหรับหมุนใบพัดเพราะเราจะต้องให้ตัวแบริ่งตุ๊กตาที่ใช้ยึดตัวแกนใบพัดเนี่ยอยู่ด้านในของตัวโครงหมวกนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะนำโครงหมวกด้านบนเนี่ยไปทำการตัดเป็น curve แล้วก็นำมาเชื่อมเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะ
ตัดเหล็กเป็น curve สามเหลี่ยมเข้าหากันเสร็จแล้วครับถัดไปผมก็จะนำมาเชื่อมบนโครงด้านบนกังหันให้เป็นรูปหมวกนะครับ
เชื่อมโครงหมวกกังหันด้านบนเสร็จแล้วครับถัดไปผมก็กำลังทำการเชื่อมคานแบริ่งเพื่อสำหรับใช้ทำการยึดตัวแกนหมุนใบพัดตรงจุดนี้ครับซึ่งผมก็จะต้องมีการกำหนดระยะไม่ให้มีการโผล่ออกมานอกเหนือจากตัว curve สามเหลี่ยมตรงนี้ครับก็เลยออกมาได้ที่ระยะเท่านี้โอเคเดี๋ยวเราไปทำการเชื่อมคานแบริ่งสำหรับยึดแกนเพลาใบพัดกันครับ
เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมคานแบริ่งที่ใช้สำหรับยึดแกนเพลาหมุนใบพัด
ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการเจียตรงบริเวณรอยเชื่อมนะครับแล้วก็มีการทาสีกันสนิมตรงจุดบริเวณรอยเชื่อมทุกจุดรวมไปถึงผมจะต้องมีการเจาะรูเพื่อล็อกตำแหน่งของแกนเพลาด้านในตรงจุดนี้ครับแล้วก็มีการเจาะรูเพื่อล็อกตำแหน่งใบพัดตรงจุดนี้ก่อนที่จะทำการติด cover บริเวณโครงหมวกด้านบนตรงจุดนี้ครับ ทำการเจียบริเวณรอยเชื่อมของโครงกังหันเสร็จแล้วครับถัดไปผมก็จะใช้สีกันสนิมมาทำการทาบริเวณจุดรอยเชื่อมแค่นั้นนะครับส่วนจุดอื่นมันเป็นเหล็กกัลวาไนซ์อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานะครับผมก็จะใช้สีน้ำมันยี่ห้อเป็ดหงส์เจ็ดสีบรอนซ์เงินเช่นเดิมนะครับซึ่งเป็นสีเก่าที่ผมเหลืออยู่ก็จะมาผสมกับทินเนอร์แล้วก็นำไปทาตรงจุดรอยเชื่อมนะครับทำการทาสีกันสนิมตรงจุดรอยเชื่อมทั้งหมดเสร็จแล้วครับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเจาะรูเพื่อล็อกตำแหน่งของเพลาแกนใบพัดไม่ให้มีการขยับนะครับโดยวิธีการทำของผมก็คือจุดแรกเนี่ยผมจะมีการเจาะทะลุแกนเพลาตรงจุดนี้แล้วก็จุดนี้ครับแล้วก็มีการร้อยสกรูตัวนี้เข้าไปเพื่อที่จะล็อกแกนเพลาไม่ให้มีการเลื่อนเข้าเลื่อนออก จุดที่ 2 ตรงจุดบูชแบริ่งตุ๊กตาตัวนี้ก็จะมีรูเกลียวหนอน2ตัวตรงนี้ครับผมก็จะทำการเจาะรูเพื่อล็อกตัวแกนเพลาเนี่ยไม่ให้มีการขยับทั้งตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 ด้วยนะครับ
และจุดที่ 3 ก็จะเป็นจุดล็อกใบพัดตรงจุดนี้ครับซึ่งผมก็จะใช้บูทตัวนี้ครับมาทำการสวมแล้วก็ทำการเจาะรูร้อยทะลุจุดที่ 1 แล้วก็จุดที่ 2 ตรงนี้แล้วก็จะใช้สกรูตัวนี้ในการที่จะล็อกตำแหน่งบูทใบพัดตรงจุดนี้ และก็ตรงจุดนี้ด้วยครับเพื่อที่จะทำการล็อกตัวบูทใบพัดไม่ให้มีการขยับนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้มีการอธิบายในเรื่องราวของการ mark ตำแหน่งล็อกของแกนเพลาหมุนใบพัดไปนะครับ ซึ่งก็จะมีการ mark ในตำแหน่งจุดนี้กับจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดในการที่จะล็อกตำแหน่งการสไลด์ของตัวแกนเพลานะครับ แล้วก็จะมีจุดตำแหน่งบูชแบริ่งตุ๊กตาตรงนี้ครับซึ่งจะเป็นการล็อกตัวแกนหมุนใบพัดนะรวมไปถึงจุดตำแหน่งล็อกบูชใบพัดในจุดนี้ ซึ่งจะเป็นการล็อกใบพัดกับแกนเพลานะครับก่อนอื่นผมก็ทำการใช้ marker mark ตำแหน่งของแกนหมุนใบพัดแล้วก็ตัวบูชใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถัดไปผมก็จะทำการถอดแกนหมุนใบพัดออกมาเจาะด้วยดอกสว่านนะเจาะรูตรงแกนเพลาใบพัดเพื่อใช้สกรูล็อกตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถัดไปก็จะนำไปประกอบกับชุดแบริ่งในโครงกังหันกันครับ
ซึ่งตัวบูชใบพัดตรงนี้หลังจากนี้ผมก็จะถอดออกไปเชื่อมเป็นแขนใบพัดแล้วก็จะนำมาประกอบอีกทีหนึ่งหลังจากที่มีการติดตั้งตัวโครงกังหันนะครับทำการประกอบเพลาแกนใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับซึ่งผมก็จะใช้สกรู M5 ในการที่จะล็อกตรงแบริ่งตุ๊กตาตรงจุดนี้ 2 ตัวแล้วก็ตรงจุดนี้ด้วยอีก 2 ตัวเพื่อล็อกตำแหน่งแกนเพลาให้มีการขยับนะครับแล้วก็จะใช้โบ M8 2 ตัวจุดนี้แล้วก็จุดนี้ในการที่จะล็อกตำแหน่งแกนเพลาให้มีการสไลด์ซ้ายขวานะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะใช้โบ M8 2 ตัวในการที่จะล็อกบูชใบพัดตรงจุดนี้นะครับ
ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการปิดแผ่นตัวโครงหมวกด้านบนของโครงกังหันนะความจริงแล้วในตอนแรกผมไม่ได้มีการออกแบบตัวโครงหมวกกังหันตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าพอทำไปทำมาแล้วก็มองว่ามันน่าจะมีตัว cover เนี่ยมาทำการครอบป้องกันพวกแดดพวกฝนไม่ให้มาโดนตัวเพลาแกนใบพัดแล้วก็ตัวแบริ่งนะวิธีการทำของผมก็จะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่าหนา8 มิลลิเมตรที่ผมมีอยู่ครับก็จะนำมาตัดโดยหินเจียแล้วก็นำมาแปะติดตรงโครงหมวกด้านบนกังหันโดยใช้ตัวสกรูแบบมีปีกลักษณะแบบนี้นะครับในการที่จะมาขันยึดแผ่นสมาร์ทบอร์ดกับตัวโครงเหล็กโดยใช้ตัวสว่านไฟฟ้าตัวนี้ครับในการที่จะขันยึด
ติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดตรงโครงหมวกด้านบนตรงตำแหน่งบริเวณด้านหน้าของเพลาแกนหมุนใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ถัดไปก็จะมีการนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาทำการยิงปิดรอบนอกทั้งหมดให้เป็นทรงพีระมิดนะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดยิงปิดตรงโครงหมวกกังหันด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีการใช้หินเจียในการที่เจียตรงบริเวณขอบแล้วก็ใช้กาวซิลิโคนเนี่ยในการยิงอุดตรงบริเวณช่องว่างเสร็จทำการยาตรงรอยช่องว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนนำโครงกังหันตัวนี้ไปติดตั้งบริเวณฐานด้านหน้าตรงจุดนู้นนะครับ ถัดไปผมก็จะทำการยึดฐานกังหันลมติดกับตัวตอม่อด้านล่างตรงจุดนี้ครับซึ่งผมก็ได้มีการขุดหลุมไว้แล้วขนาด2 คูณ 2 เมตรนะครับก็จะทำการทำเป็นตอม่อขึ้นมาเพื่อเชื่อมยึดติดกับตัวฐานกังหันลมให้เกิดความแข็งแรงนะครับ
โดยในแต่ละหลุมผมก็ได้มีการเทลีนเสร็จไปเรียบร้อยนั่นแหละครับ ถัดไปผมก็จะนำโครงปลอกตอม่อที่ผมทำมาจากเหล็กข้อยขนาด 12มิลลิเมตรหรือว่า 4 หุนนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ 20คูณ20เซนติเมตร ผมก็จะนำมาใส่ในหลุมแต่ละหลุม แล้วก็ทำการเชื่อมยึดติดกับตัวโครงฐานด้านล่างของตัวโครงกังหันลมนะครับทำการเชื่อมโครงฐานด้านล่างของกังหันลมกับตัวปลอกตอม่อทั้ง 4 ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเทเสาตอม่อทั้ง 4 ด้าน คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขั้นตอนการเทตอม่อเพื่อใช้สำหรับยึดตัวโครงฐานด้านล่างของตัวโครงกังหันทั้ง 4 จุดนะครับ มีการเทปูนไปแล้วครึ่งหนึ่งในแต่ละหลุมนะครับ เพื่อใช้สำหรับเป็นการยึดให้มีความแข็งแรงในเบื้องต้น ถัดมาผมก็มีการตั้งระดับ balance ของตัวโครงฐานด้านล่างกังหัน แล้วก็มีการเชื่อมยึดกับตัวโครงฐานตอม่อนะครับ โดยรูปแบบการเชื่อมของผมผมก็จะมีการเชื่อมยึดกับตัวเหล็กข้ออ้อยแบบนี้ครับ ก็ตรงนี้มีการเชื่อมยึดติดไปพอประมาณ เดี๋ยวถัดจากนี้ผมก็จะมีการเชื่อมเต็มทั้งหมดทั้ง 4 จุดนะครับ ก่อนที่จะทำการเทปูนปิดรอบขึ้นมาทั้งหมดด้านบนนะทำการเชื่อมเต็มตรงโครงตอม่อกับตัวฐานกังหันด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งก็จะมีการเชื่อมตรงโครงฐานด้านล่างติดกับตัวเหล็กข้ออ้อยที่ผมมีการทำขึ้นมากับตัวตอม่อลักษณะแบบนี้ โดยมีการเชื่อมรอบทั้งหมดนะครับ เพื่อความแข็งแรง ถัดไปก็จะเป็นการผสมปูนมาเทตรงบริเวณเสาตอม่อทั้งหมด 4 ต้นตรงนี้ครับ โดยผมก็ทำการเทให้สูงขึ้นมาเพื่อกลบตรงบริเวณโครงของฐานกังหันตัวนี้ด้วยนะอัตราส่วนในการผสมปูนของผมก็จะเป็นปูน 1ทราย 2 แล้วก็หิน4นะครับ ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับเกรด C180 ซึ่งผมก็จะใช้สูตรนี้ประจำในการที่จะเทตอม่อแล้วก็เทพื้นนะเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการเทตอม่อเพื่อใช้ยึดโครงฐานด้านล่างโครงกังหันของผม ซึ่งก็จะเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะทำการเก็บตอนท้ายในช่วงของการตกแต่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการเริ่มทำโครงสร้างของตัวใบพัดกังหันแล้วนะครับ โดยผมมีการออกแบบให้วงรอบของใบพัดเนี่ยเพิ่มมาเป็น 4 เมตรนะครับ จากเดิมที่เป็น 3 เมตร ก็คือฝั่งละ 2 เมตร แล้วก็มีการเปลี่ยนของขนาดไซส์เหล็กเนี่ยจากเดิมเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรมาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1/2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือว่าเปลี่ยนให้มีขนาดที่เล็กลง เนื่องจากว่าผมมองว่ามันอาจจะหนักเกินไปถ้าใช้เหล็กไซส์นั้นนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะนำเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด1/2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรมาทำการ mark แล้วก็ใช้หินเจียในการที่จะตัดเป็นมุม 45 องศา 2 ฝั่งลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการพับเป็นมุม 90 องศา เป็นรูปโครงของกังหัน เนื่องจากว่าผมไม่ต้องการอยากให้มีรอยเชื่อมบริเวณขอบด้านนอกนะครับ หลังจากทำการพับเหล็กแล้วก็จะเป็นรูปทรงของโครงใบพัดลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวลักษณะแบบนี้นะครับถัดจากนี้ผมก็จะทำการเชื่อมตรงจุดรอยต่อให้เกิดความแข็งแรงขึ้นทั้ง 4 ตัวนะทำการเชื่อมโครงใบพัดกังหันเสร็จแล้วครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 4 ตัว โดยผมมีการออกแบบให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 40 เซนติเมตรและก็ความยาวอยู่ที่ 2 เมตร ถัดจากนี้ผมก็จะทำการเจียตรงบริเวณรอยเชื่อมทั้งหมดที่ผมมีการเชื่อมไปนะครับ เจียตรงบริเวณรอยเชื่อมตรงโครงใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถัดไปผมก็จะทำการทาสีน้ำมันกันสนิม ซึ่งผมก็จะใช้ของยี่ห้อเป็ดหงส์เช่นเคยนะครับ ก็จะนำมาทาตรงบริเวณรอยเชื่อมที่ผมมีการเจียไปทั้งหมดทำการทาสีกันสนิมตรงจุดรอยเชื่อมโครงใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
คลิปนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนแผนมาเชื่อมตัวโครงใบพัดติดกับตัวบูชที่จะนำไปประกอบกับตัวแกนเพลาหมุนใบพัดด้านบน ความยากมันอยู่ที่การเชื่อมใบพัดกับตัวบูชแกนเพลาหมุนใบพัดให้ได้มุม 90 องศาทั้ง4ด้านให้ balance กันนะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูครับ
ทำการเชื่อมโครงใบพัดกังหันเสร็จแล้วครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการเจียรอยเชื่อมแล้วก็การทาสีกันสนิม ก่อนที่จะนำแผ่นมายิงปิดบริเวณด้านหน้าของตัวโครงใบพัดทั้ง4ด้านนะครับ
แต่หลังจากที่ผมมีการเชื่อมโครงใบพัดติดกับตัวบูชแกนเพลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพบว่ามันมีประเด็นปัญหาในเรื่องของ ตัวแขนใบพัดตรงจุดนี้ครับ มันมีการขยับเนื่องจากว่าตัวเหล็กที่นำมาใช้เนี่ยมันมีขนาดเล็กเกินไป ซึ่งผมมีการใช้เหล็กขนาด1/2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องมีการมาแก้ไขตรงจุดนี้ก่อนนะซึ่งแนวทางแก้ไขของผมก็คือจะต้องมีการมาทำตัวโครงใบพัดตรงนี้ให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะครับ
คือผมก็จะนำเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรมาทำการเชื่อมแทนที่เหล็กตัวเดิมที่เป็นขนาด1/2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรเพื่อให้เกิดความแข็งแรงขึ้นมานะครับทำการตัดเหล็กแป๊บขนาด 1 นิ้วจำนวน 4 ท่อนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 2 เมตร เพื่อที่จะมาทำการเชื่อมยึดกับตัวบูชแกนหมุนใบพัดลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการเชื่อมยึดกับตัวแขนใบพัดเก่า ซึ่งเป็นเหล็กขนาด1/2 นิ้วไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงของตัวแขนหมุนใบพัดทั้ง 4 ด้านให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะ ทำการเชื่อมยึดดามตรงแขนใบพัดทั้ง4ด้านด้วยเหล็กกล่องขนาด1นิ้วเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น แต่ก็แลกมากับน้ำหนักของใบพัดที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ผมก็ยังวนเวียนอยู่กับการแก้ปัญหาใบพัดกังหันของผมครับ ซึ่งจากที่ผมได้มีการนำเหล็กกล่องขนาด 1 นิ้วมาทำการเชื่อมดามยึดตัวแขนใบพัดทั้ง4ด้านไปแล้วนะครับ ผมพบว่ามันมีประเด็นในเรื่องของปัญหาน้ำหนักของใบพัดที่มันเพิ่มมากขึ้นมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าจากน้ำหนักตรงนี้มันน่าจะส่งผลให้เมื่อไปประกอบกับตัวเพลาแกนหมุนใบพัดด้านบนเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจำเป็นจะต้องมีการมาแก้ไขต่อนะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการเชื่อมไปแล้วการเจียเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากมากเลยนะครับ ผมอาจจะต้องตัดใจที่จะออกแบบตัวโครงสร้างใบพัดใหม่จากเดิมที่มันมีขนาดวงรอบทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องมีการตัดออกให้เหลือวงรอบทั้งหมดอยู่ที่แค่ 3 เมตรนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำหนักตรงจุดนี้ลงไป ก็คือผมจะทำการตัดระยะของแขนใบพัดแต่ละด้านนั้นอยู่ที่ระยะ 1.5 เมตร เพื่อที่จะทำให้วงรอบของใบพัดอยู่ที่ 3 เมตร
ทำการตัดระยะความยาวของแขนใบพัดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะอยู่ที่ 1.5 เมตร ซึ่งก็มีการตัดไปทั้งหมด 4 ด้าน ซึ่งก็จะส่งผลให้วงรอบของใบพัดกังหันใหม่เนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ รวมไปถึงผมก็มีการตัดเหล็กกล่องขนาด 1 นิ้วที่ผมนำมาเชื่อมดามแขนใบพัดในตอนแรกออกไปครึ่งหนึ่งต่อด้านนะครับ ซึ่งจากการทำตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้น้ำหนักของใบพัดกังหันเนี่ยลดลงไปได้เยอะเลยนะครับสรุปแล้วผมคิดว่าน้ำหนักของใบพัดกังหันของผมก็น่าจะอยู่ที่ความยาวที่มันค่อนข้างที่จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวเกินไปนะครับ ซึ่งอยู่ที่ 4 เมตร เมื่อผมมีการตัดให้เหลือ 3 เมตรแล้วก็พบว่ามันก็สามารถที่จะลดในเรื่องของน้ำหนักลงได้เยอะเลยนะลำดับต่อไปก็จะเป็นการทาสีกันสนิมตรงบริเวณรอยเชื่อมแล้วก็รอยตัดนะครับ ก่อนที่จะทำการนำตาข่ายมา ติดตรงบริเวณด้านหน้าของใบพัดกังหันนะครับ
ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการติดตาข่ายบริเวณด้านหน้าของโครงใบพัดทั้ง 4 ด้านเพื่อรับลมนะครับ โดยผมก็จะเลือกใช้ตาข่ายขนาด1เซนติเมตรเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปหาตามร้านของเก่า ก็จะนำมาตัดแล้วก็มายิงติดบริเวณด้านหน้าของโครงใบพัดตรงจุดนี้ โดยเหตุผลที่ผมเลือกใช้ตาข่ายลักษณะแบบนี้ก็เนื่องจากว่าโครงใบพัดของผมมันก็มีน้ำหนักมากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดผมมีการใช้ซีไลน์หรือว่าใช้เมทัลชีตมายิงปิดเนี่ยมันก็คงจะน้ำหนักมากเลยทีเดียว ก็เลยมีการเปลี่ยนมาใช้ตาข่ายลักษณะแบบนี้แทนนะครับ วิธีการขันยึดผมก็จะใช้สกรูกับแผ่นซีไลน์ลักษณะแบบนี้ครับไปทำการยิงตัวโครงตาข่ายยึดติดกับตัวโครงใบพัดลักษณะแบบนี้ทั้ง 4 ด้านนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันครับทำการตัดตาข่ายแล้วก็พับเป็น 2 ชั้น เพื่อใช้สำหรับยิงยึดกับตัวโครงใบพัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 4 ด้านนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการยิงสกรูยึดตัวตาข่ายกับตัวโครงใบพัดครับ
วิธีการยิงสกรูเพื่อยึดโครงตาข่ายเข้ากับตัวโครงใบพัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีการยิงตรงขอบด้านข้างของโครงใบพัดรอบนอกทั้งหมดแบบนี้นะก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทำใบพัดกังหันลมร้านกาแฟของผมก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมกังวลนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของตัวด้านหน้าใบพัดเนี่ยมันเป็นโครงตาข่าย เมื่อลมมาปะทะแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการหมุนได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะครับ
ในคลิปนี้ผมก็จะได้เลิกมาทำการนำตัวใบพัดเนี่ยมาทำการสวมกับตัวเพลาแกนหมุนใบพัดตรงจุดนี้นะครับ โดยวิธีการทำของผมก็คือผมก็จะนำตัวโครงใบพัดตรงนี้ครับไปทำการสวมกับเพลาแกนหมุนด้านบน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการเจาะรูให้ตรงกันไว้แล้ว 2 รูแบบนี้นะครับ ถัดจากนั้นผมก็จะใช้โบลต์ M8 2 ตัวครับในการที่จะขันยึดล็อกระหว่างตัวปลอกบูชใบพัด แล้วก็ตัวเพลาแกนหมุนใบพัดด้านบนตรงรูนี้กับรูนี้ครับเพื่อที่จะขันยึดให้ประกอบกันให้แข็งแรง
วิธีการประกอบก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับก่อนอื่นผมก็จะต้องทำการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ติดตั้งนั่งร้านก่อนนะครับ ซึ่งนั่งร้านที่ใช้เนี่ยผมจะต้องใช้ 2 ชั้นนะครับ เนื่องจากว่าความสูงของตัวนี้มันอยู่ที่ 5 เมตรเพื่อความปลอดภัยลำดับต่อไปก็จะเป็นการนำตัวใบพัดเนี่ยประกอบเข้ากับตัวเพลาแกนหมุนใบพัดตรงจุดนี้นะครับ การประกอบใบพัดเข้ากับเพลาแกนหมุนใบพัดผมก็จะใช้โบลต์ M8 2 ตัวในการที่จะขันยึดลักษณะแบบนี้นะนี่ก็จะเป็นลักษณะการขันยึดใบพัดด้านหน้านะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการประกอบใบพัดเข้ากับเพลาแกนหมุนใบพัดตรงจุดนี้ ซึ่งก็ต้องบอกครับว่ามันก็ทำงานยากนิดนึงเนื่องจากว่ามันทำงานในที่สูงนะครับ
ในคลิปนี้ผมก็จะมาเริ่มในขั้นตอนของการทำตอม่อยึดฐานด้านล่างทั้ง 4 จุดนะครับ โดยผมก็จะใช้อิฐแดงลักษณะแบบนี้มาทำการก่อรอบนอกเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็นำปูนมาเทยึด
ทั้ง4ด้านนี้ให้เกิดความแข็งแรงมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ผมก็มีการทำตอม่อแล้วก็เชื่อมโครงฐานกังหันไปลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าดูแล้วอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ผมก็เลยคิดว่าผมจะนำอิฐแดงลักษณะแบบนี้มาทำการก่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีการเทปูนอัดเข้าไปอีกรอบนึงนะครับก่อฐานตอม่อโดยใช้อิฐแดงเสร็จเรียบร้อยทั้ง4ด้านแล้วครับซึ่งก็จะมีขนาดความกว้างยาวอยู่ที่30 คูณ 30 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงอยู่ที่15 เซนติเมตรขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการผสมปูนแล้วก็นำมาเทด้านในให้เต็มทั้ง4ด้านนะครับทำการเทปูนใส่เสาตอม่อทั้ง4ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับซึ่งผมก็จะใช้อัตราส่วนปูน1ทราย2แล้วก็หิน3ครับแล้วก็จะมีการฉาบด้านข้างเพื่อให้ดูสวยงามด้วยก็จะออกมาเป็นรูปทรงนี้ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำแล้วก็คือจะเป็นในเรื่องของการนำแผ่นสังกะสีเก่านะครับมาทำการยิงปิดรอบนอกของตัวโครงกังหันให้มันดูเป็นรูปทรงของตัวโครงกังหันแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าผมจำเป็นต้องประหยัดต้นทุนนะครับก็เลยไปหาซื้อแผ่นสังกะสีเก่าลักษณะแบบนี้ตามร้านของเก่านะครับมาทำการยิงปิดบริเวณรอบนอกโดยใช้สกรูยึดนะนี่ก็จะเป็นตัวสกรูที่ผมนำมาใช้ยิงแผ่นสังกะสีกับตัวโครงกังหันที่เป็นเหล็กนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซึ่งที่สำคัญเลยก็คือนั่งร้านจะต้องใช้2ชั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับติดแผ่นสังกะสีตรงโครงกังหันด้านบนเสร็จเรียบร้อยครับก็จะเหลือตรงจุดด้านล่างเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับสำหรับกังหันลมด้านหน้าทางเข้าร้านกาแฟของผมซึ่งโปรเจกต์นี้ก็ต้องถือว่าใช้เวลาทำเกือบจะ4เดือนเลยครับเนื่องจากว่าติดปัญหาในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยนะเห็นแบบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายก็ตกประมาณ 4,000 บาทเลยนะครับซึ่งผมก็มีการทำทั้งหมดด้วยตัวเองผลงานที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ง่ายๆที่ฝากเพื่อนๆลองนำไปเป็นไอเดียในการทำดูนะครับอย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆต่อในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ